ท่าน อดีตผู้ว่า ท่านวิรชัยผู้เป็นใจ พร้อมด้วย ท่านอำเภอลับแลและพร้อมหัวหน้าส่วนและก็ โรงเรียนต่างๆที่ได้มาพร้อมด้วยอบต.ทั้ง4อบต.หรือเทศบาล ก็ที่อยู่ในรอบบริเวณนี้ ก็ถือว่า บึงไม้ก็ถือว่าเป็นบึงที่สำคัญบึงที่เขาบอกว่าหัวใจของชาวลับแล เพราะว่าแหล่งรวมน้ำจากลับแลก็มารวมไว้ที่บึงไม้ เพราะนั้นก็ถือว่าเป็นแหล่งหนึ่งที่เป็นเส้นเลือดของชาวลับแล และก็ทุ่งยั้ง บ้านด่าน และก็คอยสูง แล้วก็ไผ่ล้อม ถือว่าได้ใช้ประโยชน์จากบึงไม้เพราะนั้นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ เรามีบึงแล้ว ความ ที่มีบึงก็เพื่อความเป็น เรื่องของความมั่นคง เรื่องของการที่ร่มรื่น มีน้ำ ก็ต้องมีต้นไม้เพื่อรักษา อุ้มน้ำไว้ ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของแก้มลิงที่ได้สะสมน้ำไว้ใช้ในช่วงฤดูกาล ที่ ไม่ใช่ฤดูฝน แล้วก็ใช้เรื่องของการเกษตรต่างๆช่วงระหว่างทั้งปี ก็ถือว่าได้ใช้ สถานที่แห่งนี้เป็นการที่ได้มาบริโภคใช้สอย และก็ได้เกิดประโยชน์ส่วนรวมของชาวบ้าน และก็ลูกหลานของชาว จังหวัดอุตรดิตถ์และก็ชาว ลับแล และก็ทุ่งยั้งไผ่ล้อมที่ถือว่าบ้านด่าน และคอยสูง ซึ่ง อำเภอตรอนก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่มีส่วนเชื่อมต่อ เพราะนั้นก็ถือว่าเราได้มีส่วนร่วมและก็ช่วยกันรักษาและก็ช่วยกันดูแล สิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นเรื่องของการพัฒนาเพื่อให้เกิดและก็ให้ยั่งยืน สิ่งที่สำคัญก็คือปลูกต้นไม้เพื่อสร้างชีวิต สร้างความร่มรื่น สร้างความ ที่ประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นกับใน ชาวบ้านที่มาใช้ประโยชน์ และก็ประชาชนที่จะได้มาเป็นแหล่งท่องเที่ยว เป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจ และก็เป็นสถานที่ที่จะเป็นเอื้อให้กับการเกษตรต่างๆ เพราะนั้นก็ขอ ในนามของคณะสงฆ์ในนามของ ทางส่วนที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะชลประทานที่เจ้าหน้าที่หรือหัวหน้าที่ท่านได้ประสานงบประมาณก็ดี และก็สิ่งที่เกิดประโยชน์ให้กับ ชาวลับแล ของเราที่จะได้เกิดได้ใช้สอยร่วมกัน เพื่อเป็นส่วนหนึ่งที่ได้เกิดในให้สังคมนี้อยู่เย็นเป็นสุข แล้วก็มีสิ่งที่เรา ตั้งใจและก็เราได้ใช้กันร่วมกันเพราะสังคมถ้าเรามีส่วนร่วมแล้วก็มีความสมัครสมานสามัคคีสิ่งสำคัญก็คือประโยชน์ก็จะเกิดขึ้นแล้วก็ความผาสุกก็จะมีเกิดขึ้นทุกที่ทุกแห่งเพราะนั้นด้วย บารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ท่านก็วางแนวท่านก็ปรารภ กับพระสงฆ์นิกรแล้วก็ตรัสกับพระสงฆ์นิกรไว้เสมอว่าท่านเปรียบเสมือน น้ำ แล้วก็ พระราชินีเปรียบเสมือนต้นไม้เพราะนั้นก็ถือว่าน้ำกับต้นไม้ต้องคู่กันเพราะนั้นวันนี้เรามีน้ำ เพื่อสิ่งที่ให้เกิดขึ้นแล้วก็ให้สอดคล้องกับพระดำรัสของในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่ท่านได้ ฝากเรากันไว้ ลูกหลานชาวไทยทุกคนที่ได้มีโอกาสและก็ได้อยู่ใต้ร่มโพธิสมภารของพระองค์ก็จะได้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขตลอดไปขอเจริญพร